เอาแบบน้อยๆเนี่ยละ อืมนะครับก็อยู่ประมาณนี้ละ เดี๋ยวดูละ เอฟ ซี ก่อน สามตัวหัวได้จ้าโอ้โหทำไมงานหนักจัง
เอาหกตัวเลยดีไหม <laughs> พูดเล่นนะครับ
พูดพูดเล่นเดี๋ยวจะดูก่อน
อืม
อืมพยายามอยู่แต่ดูมันมีจุดเดียวที่มองก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวมันต้องดูตัวท้ายประกอบกันนะ ถ้าดูแล้วก็ ก็แต่ว่างานนี้น่าสนอยู่
น่าสน
เมื่อกี้ออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
สงสัยก็ มันน่าจะมีโอกาสอยู่มั้งเพราะว่า คงไม่ไม่เลื่อนไม่เคลื่อนไม่ไม่พูดไม่อะไรไม่ไม่ไปหลายตัวเนาะ คือถูกคือถูกไม่ถูกคือจบไปเรางวดหน้าเราก็หาใหม่
หาใหม่
จะไปรู้เยอะนะเสียเงินเยอะจ้ะของแบบนี้
อืม
จับกบก็เบื้องต้นก็เจ็ดเก้าละจ้ะห้าเก้า ลำปางจ้ะวาลีคำมงจ้ะ อะไรนิพนธ์นันฝันว่าจับปลาช่อนตัวใหญ่ก็ จะมีโชคมีลาภหรือคนเขาไม่ใช้หนี้อ่ะเกี่ยวกับเลขแปดนะ นะครับอยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะ ฝนครั้งนี้เสร็จก็น่าจะลมหนาวมาปะทะ
เขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว
เออเพราะว่าตาม เรามาดูว่า
ครับ
สำหรับคน เราลองมาเชื่อเซนส์กับความฝัน แล้วก็มาวัดดูว่า ระหว่าง เลขดับกับความฝันกับเซนส์อันไหนมันจะแม่นกว่ากันเอาแบบนี้ดีกว่า
บวกคำนวณด้วยนะ
บวกคำนวณด้วย
ครับ
ลักษณะ การพูดว่าดับเนี่ย การที่จะเดาเลขดับมันง่ายมากเพราะว่ามีเก้าตัว
ครับ
เปอร์เซ็นต์ถูกนะมีแทบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่จะเอาตัวที่ถูกคือเปอร์เซ็นต์เดียวนี่ยากมากยากมาก คือเลยถ้าถ้าเป็นเลขสิบตัวคือ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยากมากที่จะหาตัวถูกอ่ะ
ครับ
นี่เรามาวัดเซนส์ ระหว่างคนฝันและก็บวกเซนส์บวกการคำนวณ ระหว่างเลขดับกับ เลขที่ จะออกเนี่ยตัวไหนมันจะแม่นกว่ากันลองดูลองดู
อืม
ลองดูสักงวดเนาะ
อืม
เอาสักงวดลองดูสิ อะไรจะเข้า เพราะว่าถ้าคนรู้จริงเขาต้องบอกดับเก้าตัว เท่ากับรู้ตัวออกแล้วไม่เราไม่ต้องไปพูดอะไรแล้วขนาดนั้น
อ่า
นะครับอยู่ประมาณนี้ฝันเห็นเลือดก็ต้องมีติดกระสุนแล้วจะมีโชคมีลาภหมดก็จะ ฝันแม่โดนทำของจะดีหรือเปล่า มันเรื่องโดนทำของเป็น อืฝันก็ไปหลายเรื่องนะบางครั้งก็แปลไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นหวยก็น่าจะเกี่ยวกับแม่ละ
อ๋อรอตัวหัว
รอรอตัวหัวแล้ว ฝันนะจับผมขึ้นฝันเห็นโลงศพกับคนตายไม่รอดนะงานนี้ไม่รอด
ไม่รอด
สี่ศูนย์
กระทะหม้อรับรองมันไม่รอดหรอกมันเนี่ย
อืม
มีเบื้องต้นเราจะไปลุ้น อะไรนะออมทรัพย์ก่อนกับการเกษตรก่อน
ครับ
ถ้าศูนย์ไม่เข้านู้นกับมีลุ้นนะ
อ่า
ผมว่านะ แล้วเรามาจับ จากลุ้นจาก การเกษตรและออมทรัพย์แล้วก็มาลุ้นเลขล่างดู
ยังไงลุงก็ บวก เซนส์ บวกอะไรนะความฝัน
เซนส์
เซนส์
บวกความฝันบวกการคำนวณลองดูซิว่า
ครับ
เลขที่เขาบอกว่าดับมันจะมาหรือเปล่าอยากลองเหมือนกันนะ
ยังไงลุงก็รักหม้อกับกระทะนี่อยู่หลัก
หม้อกระทะผมรักอยู่แล้วใครจะ
หลักสิบไหม
ฮะ
หลักสิบหรือหลักหน่วย
แค่เบื้องต้นถ้าเขาไปอยู่ตำแหน่งบนก็น่าจะหลักหลัก หลักสิบเลย
หลักสิบเลย
นะ
ครับ
ก็อยากรู้ว่า มันจะเซนแรงๆแล้วบวกพลังหลายๆคนนี่ มันจะมาหรือเปล่า
ใช่
ผมว่าน่าจะมานะ
น่าจะมา
มันไม่ใช่คนเดียวมันเยอะมาก
อ่า แต่บางอย่างเราก็จะปิดไว้อยู่นิดนึง
เยอะมาก จ้า
<laughs> ไม่บอกว่าคืออะไรเราอยากวัด เราอยากวัด
ถ้ามาโอ้โหถ้า ถ้าศูนย์มาหลักสิบนะถ้าเป็นสี่ก็ไม่เกินเก้า เก้าศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์สี่ไม่เกินนี้ ปกติก็ไม่เกินนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นศูนย์หก ก็จะมีตัวหลอกตัวตัวตัว ห้าศูนย์หกก็น่าสนแล้วก็
อ่า
อะไรอีกเนาะตัวหนึ่งเนาะ แปดศูนย์หกก็น่าสนมันอยู่ประมาณนี้เอง
ครับ
ก็ต้องลุ้นกระทะอย่างเดียวเลยตอนนี้เราอ่ะ
อืม
คือเลขเลขอั้นอย่าไปสนใจนะ
อืม
ปล่อยเขาอั้นไปเถอะ
หรือถ้าใครชอบมากก็อาจจะลงได้อยู่นะ zero zero
คือ คือเราไปไปไปดูไอ้เลขที่มันเป็นไฟเขียวจะผ่านตลอดอะ
ครับ
อย่าดูไปไปดูไอ้เลขที่มันติดติดติดเบรกไม่เอา
อ่า
เอาดูเลขที่เป็นไฟเขียวนะผ่านตลอดผ่านทุกอย่าง
ครับ
จะลุยทุกอย่างอ่ะ น่าจะดีกว่านะ อยากให้ลองดูสักงวดงวดนี้
อืม
โอ้เลขทะเบียนรถผมนี่เจ็ดศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดก็พอใช้ได้อยู่นะ
ใช่ครับได้ครับ
พอใช้ได้อยู่ เขียนนาควิจิตรนะครับพิษณุโลกจ้ะ
อืม
โอ้รอบประเทศเลยนะ สุวิดาจากนครปฐมสวัสดีจ้ะนี่ก็กำลังรายงานตัวอยู่
อ่าบางท่านก็เพิ่งเข้ามาเนาะฝนมันตก
ผมก็ไม่รู้ว่า จะมาไม่มานะมัน เอฟซีฝันแล้วก็ ใครฝันนะแม่ตาย
แอดเจ
อ๋อแอดเก๋แอดเจ้าทรัพย์ฝันว่า แม่ แม่ตายเหมือนกันแล้วก็เกิดพศสองห้าศูนย์หกเหมือนกับผมอะ รู้สึกมันจะคล้องจองกันไปหมด
อืม
ถ้ามุมมองที่คนฝันผมว่าไม่รอดนะ ไม่น่ารอดอะงานนี้เอง ถ้าศูนย์หกไม่ออกก็ศูนย์เก้ามีแค่นั้นเอง ไม่เกินนี้เนาะ แต่ว่าแรงมากนะถ้าตามคนฝันนะผมว่านั่งคิดว่ามันจะไปไง คือเรา <laughs> อะไรนะ คือเมืองนอกเราไม่ห่วงแล้วพอไปแล้ว
อ่า
ไปตัวหลักตัวหลักหลักเราก็ไปแล้วรู้สึกว่าเราตัวนี้ยังผมจ้างนะผมจ้างไม่ให้ออกผมจ้างไม่ให้ออกนะ
<laughs> ผมจ้างซื้อ
ผมไปจ้างเราอยู่ จ้างเมืองนอกอยู่
เออ
ก็เลยเออเอาโอเคแล้วรู้สึกว่าจะเข้าเป้า
ครับ
ก็รู้สึกว่าจะชอบมันไม่รู้ยังไงผมไม่อยากคิดอะไรมากอ่ะ
อ่า
คือถ้าเซนส์ที่เขาบอกว่าถ้าฝันคนตาย คือบางคนก็บอกว่า เอฟ ซี ก็บอกว่าเราจะได้ต่ออายุไปอีกอายุยืนยาว
ใช่
แต่แต่ส่วนตัวผมก็คือทุกครั้งที่คนฝันเห็นนะจะเกี่ยวกับผมแน่นอน แต่ มาอยู่ตอนผมมาขายลอตเตอรี่เนี่ย คนฝันว่าผมตายสองครั้ง หวยออกหกห้าศูนย์ทั้งสองครั้ง ซึ่งเป็นที่เลขผมไม่ชอบผมจะไปซื้อแต่ห้าศูนย์หก
อ่า
นี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าอยู่ร้อยเอ็ดผมที่ฝันว่าผมตายออกศูนย์ศูนย์
อืม
มีเลขแค่นี้นะ เพราะว่าถ้าออกห้าศูนย์หกกับพระเจ้าจอร์จเลยล่ะมันเป็นเลขที่แปลกมาก
ก็บวก อืม ไม่เป็นไร
ไม่เคยออกนะไม่เคยออกนะมีจะออกแปดศูนย์หกอะไรแบบนี้ เป็นเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราชอบ
ครับ
แต่เราจะจัดประมาณนี้นะ
จัด
ออกไม่ออกเราก็จัดงวดหน้าเราเชื่อมั่นใน หม้อกระทะกับ
อืม
หม้อกับกระทะเชื่อมั่นอยู่ตรงนี้
งวดนี้ คูณสามนะ ไม่ต้องคูณสองแล้วคูณสามเลย
อืม เออประมาณนี้นะ
เออเพราะเราไปบวกบวกไปสามอย่าง <laughs> คูณสาม
ไม่รู้นะถ้าสามตัวเป็นสิ่งที่ยากแต่ถ้าดวงเขาจะมามาเองนะ
เออ เออ
ไม่ต้องห่วงใครจะไปพูดเลขหลายตัวก็ไปเยอะหมดเยอะ
เออ
ตัวเอาตัวเดียวเค้นๆเน้นๆดีกว่า
ใช่
หมดน้อยด้วย
แม่นแล้ว
แต่เวลาได้ได้เยอะอยู่ประมาณนี้
อืม
ก็ไม่รู้นะห้าเก้ากับห้าหกแต่ผมแปลก็ มีส่วนไหนที่จะเป็นเลขเก้าก็มีแต่กลับหัวเลขหกแค่นั้นล่ะ
ใช่ครับกันไว้หกกับเก้านะ
แต่แล้วแต่นะ
อืม
แต่เมื่อวานก็ไปต่างประเทศแล้วนี่เก้าหกอ่ะ
อืม
ก็หนึ่งสี่ใช่ไหม
แต่เราก็ต้องมาดูออมทรัพย์กับอันการเกษตร
ก็อาจจะเป็นตัวแปรนิดหน่อย
แต่นิดหน่อย
ความบางครั้งคนบางครั้งจะจูนไปที่ออมทรัพย์กับการเกษตรอยู่
เออ
ก็เดี๋ยวดูก่อนวัดวัดวัดกันตรงนั้นดีกว่า
ถูกต้องนะ เดี๋ยวถ้าพูดถึงว่านี้มาเดี๋ยว ไม่แน่หรอกถ้าอยากให้ก็จัดให้เลยลุงตัวหัวน่ะถ้าเห็นก็ปล่อยเลย
มันเป็นไปได้คือมันยังหักมุมกันอยู่ผมก็ไม่รู้จะจัดยังไงเนี่ย
อืม อืม ครับ มีเจ้าเดียวครับ
ถ้า
ในประเทศให้ตัวหัว เขาจะได้ไปหาลอตเตอรี่ลุง <laughs> เออ
คนที่ชอบเจ็ดก็ตัวหัวไปกองอยู่เจ็ดหรือเปล่า
อืม
ตัวหัวจะเปลี่ยนไปอยู่โซนเจ็ดหรือเปล่า
ครับ
อืม มันน่าสนใจตัว ให้ดูมันแว็กศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดแปด
อ่า
ถ้าห้ายังมาหลักหลักแสนนี่ก็ อือเจ็ดกับหนึ่งอ่ะมันมาเยอะหลายงวดแล้วน่าจะไปล้นอยู่หลักหมื่นแม่งอ่ะเจ็ดนะ
อืม
คงจะไปอยู่หลักหมื่นนะแต่ว่าถ้าตามหลัก
อ่า
มันไม่ห้าห้าเมื่อกี้มันออกห้าเจ็ดแปดเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าห้ามาอีกก็อาจจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวหรืออาจจะเป็นสี่เจ็ดหนึ่งอะไรอยู่เนี่ยเปลี่ยนออก
ห้าเจ็ดแปด
นิดหน่อยไม่เปลี่ยนเยอะนะ
อืม เป็นห้าหลักแสนเหรอ
บางทีตำแหน่งมันมันเห็นนะคือที่เรามองเห็นคือมันเป็นลักษณะเป็น เป็นไอเขาเรียกอะไรนะ ตัวเลขเขาจะเดินคือเพิ่งเห็นนั่นแหละ
อืม
เขาเดินตัวเลขแบบซิกแซกหน่อย
ซิกแซก
คือเรามองดูมันเตะตานะมันเตะตาเลย เมื่อกี้อะไรศูนย์
อืม
เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์แล้วก็มา
ศูนย์
ห้า เจ็ดแปด
อ่า
แล้วมันตรงที่เป็นในเลขตัวหัวรู้สึกจะเป็นดงดงเจ็ดนะ
ดวงเจ็ด
ดงเจ็ดเลยทีนี้มันจะเป็นไปได้ไหมเจ็ดจะมาอีก
อืม
อยู่ในตัวหัวเพราะว่าเมื่อกี้มันมาล้นหลายงวดแล้ว
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เดี๋ยวลองลองไล่ตัวหัวเล่นๆ
ไล่ตัวหัวเล่นๆกัน
ศูนย์เจ็ดศูนย์และห้าเจ็ดแปดนี่มันจะเป็นแซกอย่างนี้
ครับ
เป็นแซกมันไม่ตรงเท่าไหร่มันจะเคลื่อนเคลื่อนไม่เขียนไม่ชัดเท่าไหร่มั้ง เอาใหม่เยอะ อะไรก็ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ห้า เจ็ด แปดนี่ มันจะเป็นแซกแบบนี้ ที่มองเห็นนะตัวหัวมันจะเป็นอย่างนี้นะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ตุกงวดต่อมาก็เป็นห้าเจ็ดแปดที่เราถ้าจะเป็นเล่น มันเข้ากลางพอดีแล้วเอ๊ะผมว่ามันจะเล่นตัวเก่าหรือเปล่าตัวหัว
ครับ
มันไม่เปลี่ยนไม่กี่แต้มไปเนี้ย ถ้ายังมาเหมือนเดิมคือเลขเก่าๆแบบตัวหัวห้าเจ็ดหนึ่งก็ใช้ได้ห้า สี่เจ็ดหนึ่งก็ใช้ได้นะ
อืม
ตัวหัวนะ อันนี้พูดแนวแบบตื้นๆให้ดูเท่าที่เห็นโดยบังเอิญนะ
ครับ
แต่ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าจะรับมุกอะ
อ่า
ซึกแซกก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ ห้าเจ็ดแปดทั้งวันนี้เขาจะเดินเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็ห้าเจ็ดหนึ่งถ้าเปลี่ยนหลักแสนหน่อยมันก็สี่เจ็ดหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
ห้าเจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่งนะ
อ่ะลองดูครับ
ลองดูนะผมก็ไม่รู้
อืม
น่าจะยืนพื้นหลักหลักหมื่นน่าจะยืนพื้นเจ็ดอีกอะ
อืม ขอกันเข้ามาเยอะก็จัดให้ผิดถูก
ไม่ไม่รู้นะไม่รู้เพราะว่าดูแวบๆเองนะแต่มาพูดเรื่องเรื่องเรื่อง
แวบแวบ อืม
ตัวตัวตัวที่เราจะเอากันดีกว่า
ได้
เราก็จะเอาหม้อกับกระทะอย่างเดียวเลย
อ่า ใช่ครับ
ไม่รู้ สำนักไหนเขาบอกว่าดับผมก็ไม่ได้สนหรอก
อืม อ่าอ่า ได้ฟังไปถ้าใครชอบก็ไปพิจารณาเอาเนอะ แถวแถวเหนือนั่นแหละเนอะ
นะ อืม
<laughs>